สวัสดีครับช็อปเปอร์เองนะครับ จะมารีวิวของเล่นนะครับ
ซื้อมาจากไหนครับเนี่ย
ซื้อมาจากโลตัสนะครับ
อืมอ่ามันคืออะไรครับ
เคก่อสร้างนะครับ
ครับ
เดี๋ยวเราลองมาแกะดูกันดีกว่าว่ามีอะไรบ้าง
ครับผม มีอะไรบ้างเนี่ย
อือนี่เลยนะครับ
มีอะไรบ้าง
นี่นะครับเดี๋ยวเราแกะออกมาดูกันก่อนนะครับ
ไหนให้เราเพื่อนๆดูหน่อย มีอะไรบ้าง นี่คืออะไรครับ
โอเคนะครับ
เครนประกอบเป็นไงครับ
นี่
อ้าวต่อได้ไหมอ่ะ
ได้แล้วนะครับ
อืม
นี่มันจะหมุนได้ด้วยนะครับนี่หมุนติ้วๆเลย
เรามีอะไรอีก
มีรถดั้มด้วยนะครับดั้มสูงด้วย ดั้มสูงนะครับ
อืม โอ้โห เทหมดเลย
แล้วก็
มีอะไรครับ
โม่ครับ
รถโม่ รถโม่คือรถอะไรครับ
โม่ก็คือรถผสมปูนครับ
อ๋อ
ก๊อปด้วยนะครับ ก๊อปเล็กมากเลยนะครับ
ก๊อปอะไร คืออะไรก๊อป กลวยเปล่า
ก๊อป
ก๊อปเหรออ้าวก๊อปก็ก๊อปครับ
นะครับ
อันนี้คืออะไรครับ
นี่นะครับ ไปกันนะครับ
อืม
ให้รถมาเข้า
มีอะไรครับ
นี่ครับช่างครับคนช่างนะครับ นี่ นี่นะครับ ต่อไปแบบนี้ครับป้ายแบบนี้
มีอะไรครับ คือป้ายอะไร
ป้ายเหตุก่อสร้างไม่ให้ใครเข้ามา
อ๋อ เพราะว่ามันอันตรายเหรอ
ใช่
อืม มีอะไรครับ
นี่ ถังน้ำครับ
ไว้ใส่อะไรเนี่ย
เอาไว้ใส่น้ำแต่มันน้ำมันไม่มีเอาน้ำปลอมๆดีกว่าเนาะ
โอเค น้ำมาปลอมก็ได้ครับ
น้ำปลอมให้รถเครนคันนี้ยกแล้วก็ให้เครนคันนี้ยกด้วย
ครับผม
นี่เห็นไหมครับสูงไหมครับ คันนี้สูงมากเลยครับ
จุงมากเลย
นี่ครับ
นี่รถอะไรอีก
รถเครนครับอืบ เอาออกให้หน่อยครับ
ได้เลยครับ ไอ้ชา
โอ้ย
โอ้ยเห็นล้มซะแล้วเอ้า
โอ้ย เครนหล่น เห็นไหมครับขอบคุณครับ นี่นะครับเครนแบบนี้มันจะยกสูงตรงนี้นะนี
อ๋อ
่ หมุนได้ด้วยนะครับนี
อ๋อหมุนได้ด้วย
่
อืม โอเค มีอะไรอีกครับ
รถแมคโคร หมุนได้ด้วย
อืมเหมือนรถเครน
หมุนได้ด้วยเหมือนกันนะครับเหมือนรถเครน แต่ตรงนี้จะขยับได้ด้วยเหมือนกัน ตรงนี้ก็เอาขึ้นได้เหมือนกันเอ้ย
ตรงไหนครับ อ๋อโอเคโอเค
หงายท้องนะครับ
เฮ้ยหงายท้องเลย
นี่มันมันทำแบบนี้ได้ด้วย
อืม
หมุนหมุนชับเอาไว้ตรงนี้ก่อน
เอามีอะไรอีกครับหมดหรือยัง
ยังไม่หมดครับยังเหลือสองอันเลย
เหลืออะไรอีก
นี่ครับ ไฟแดงกับนี่ไฟแดง
ไฟแดงครับ
ตาหยุด
ไปหยุดอืม
ไม่ให้ช่างมาเฝ้าไว้หรอกเพราะช่างต้องบอกเหตุก่อสร้างอีกเลยก็เลยก็เลยไม่ต้องเฝ้า
แล้วให้ใครมาเป็นคนเฝ้า
ไม่เป็นไร เคนมายกถังน้ำเร็วหน่อย หมุน
อ๋อหมุนไปส่งที่อื่นเหรอ
หมุนมาให้รถดำนี่แหละ
อ๋อ
รถดำถอยหลังมารับแล้ว
ไป
เอาส่งตรงนี้ครับ ให้เครนน้อยมันยกครับ
อืม ให้เครนน้อยมายกถังน้ำต่อเหรอครับ
ใช่ครับ
ยกไปไหนครับเนี่ย
ยกไปให้เคยกไปให้เครนยาวครับ
อ๋อ
ไม่ใช่ยกยกมายกมาวางเฉยๆนี่แหละครับพูดผิดนะครับ
พูดผิดอ่ะ
คุณบลู นี่นะครับก็จะหน้าตาแบบนี้นะครับ พวกรถจะหน้าตาแบบนี้เลยครับ เป็นชุด ชุด ยกได้ด้วยนะครับ อืม ยกไม้เครนมาวางเฉยๆนะครับ
อืม
อืม ขอตัวไปเล่นก่อนนะครับบ๊ายบาย อย่าลืมกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้น้องช็อปเปอร์ด้วยนะครับ บ๊ายบาย